สวัสดีค่ะ
แล้วก็ชับ ฉันเนี่ยออกแล้ว
วันนี้เราจะ เริ่มภารกิจของเราแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมีงานส่งสการที่ ห้วยพี่วุ้นเป็นห้องห้วยอย่างห้วยหลง
ห้อยลงจะสสักกันนั่นเลย
ห้วยแป้ม
หอยเพี้ยน
ห้วยแพน
ใจหอยเพี้ยนเจ๊
ห้วยอย่างเหรอ
นั่นเลย
ก็เมื่อตอนเช้าน้องแป้งไม่ได้มาช่วยเขานะคะ ซึ่งน้องแป้งก็ติดธุระส่วนตัวนิดนึงนะคะ ก็เราจะมี อะไรนะคะ ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดไป
ป่าช้า
แจกเองนะคะ
ใส่ไหนก็คือแน่
เมาซ้ำรอบมือ
สามรอบนี้ใส่หอ
พี่บุญ
หมอ
หอมหมด
หมอ
แล้วแกบัดนี้เมื่อกับออกมา
ก็เดี๋ยวเราจะรวมตัวกันไปอีกแล้วนะคะซึ่งนั่นก็จะมีแม่ครัวสาวหนองนวลอีกแล้วค่ะ
ก็ โอ้เสือตัวเล็ก
ก็เราติดตามนะคะว่าจะมีใครบ้างนะคะ
โอ้ย
ก็
ตัวใหญ่สุดเลย
วันนี้น้องแป้งไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวมานะคะก็จะใส่ชุดแบบนี้นะคะ
ตัว เสือ
เพราะว่าเสื้อขาวน้องแป้งไม่ได้
เสือห้องไหมเนี่ย
รีดค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปช่วยเอาก๋วยเตี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะ มันก็คล้ายๆอะไรนะคะ ซีอิ๊วผัดเมืองไทยอะค่ะ วันนี้ไปแจกค่ะ รวมๆกันคนละนิดคนละบาท2 บาทนะคะ นั่นนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันนะคะ
แค่นี้
จะลองดูนะคะ เราจะเอาร่มไปด้วย นี่ ปกติเราจะใส่3ล้อไปแต่วันนี้ แม่มันยาวนะอะไรเงี้ยแม่แตกไปจะไหนก็หัววะ
ทางหน้าตกไหลเหมอ
อะไร
เออจบอันนั้นนะ เน่ากัน
ตบมันครึ่งนั่นแหละไปวุ้นตบมันครึ่งนั่นน่ะ
ตบเลยวะสีเหลืองก้าใส่ก้ามันแม่
จานเอาจานเอา จานที่อะไรกันนะ อันน่ะมันตกมัน
เออเอาเหงียงข้างเอาอะไร
จำจานประตูน่ะ
แม่เต้ยพักตูอะไรวะ
โอเค พอแล้ว
พี่น้ำอะไรนั่งเนี่ย
เอามาใส่ซอยกันไหมมาอะไรกันแม่
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นเอาก๋วยเตี๋ยวขึ้น
เนี่ย วางหมดเตรียมอะไร ไปวางอะไร
แม่ตั้มดีๆกันนะนี่ กับมันเก่งอะ ถ้าปอกเซอร์ว่ามีอยู่โย
มาในทางกล้องแล้ว
แม่ตั้มตีเนินนี่ก็อะไรอะ ตั้มตีเนินก็อะไร โอ้อะไรอยู่ เหมาก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้
ว่าใส่ได้ทั้งนั้น
ซีอิ๊วผัด
โต้มันเยอะได้มีอยู่นั่น
ตรงนี้น่ะ
โต้ไปใส่อะไรอยู่โยโต้ เราก็เอารถมา อยู่3คันนะคะช่วงนี้ก็ง่ายนิดนึงนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะนี่ เห็นข้างหลังเราไหมคะพลุงพลังพลุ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 ง ก็เยอะพอสมควรนะคะจะเป็นซีอิ๊วผัดเอาง่ายๆซีอิ๊วผัดดีกว่านะคะแจกงานบุญงานไหนนางแปงห้ามพลาดนะคะ <laughs> ก็มีบ้างเนาะ โอเค จะไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะคะมันอยู่เดี๋ยวน้องแป้งให้ดูเส้นทางไม่ได้เข้าในเมืองด้วยซ้ำนะคะอันนี้จะเป็นสถานที่แห่งใหม่นะคะคือเมื่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปส่งสกัดที่ทางกะเต่าก็ไกลพอสมควรนะคะอันนี้ระยะแค่ประมาณ 3-4 กิโลนะคะจากบ้านน้องแป้งมาก็เนาะ ดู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 ลุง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 
ตรงอันนั้นกินแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรมีทั้งร่มมีทั้งอะไรด้วยนะคะ โอเค นี่เส้นทางนะคะก็ จะเป็นแบบ เข้ามาซอยหมู่บ้านนิดนึงนะคะจะเป็น โอ้ ฝุ่นนะคะเนี่ยฝุ่น โอ้โอ้ถนนดีทุกที่แล้วอะ
ปอเข้าไปเอาไว้หนาได้
สมัยก่อนที่เราเคยมาเนอะแม่เนาะแบบโอ้เข้าตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยว
ทำไม เอ้ยทำไมรถติดเหรอ อุ้ยฝุ่นปะเธอ เนี่ยเปิดปิดต้องปิดต้องปิดค่ะ
เอา เดี๋ยวนะ
โอ้ยใครขับก็ไม่รู้ปีวันน้ำหกนะ ตอนนี้นะคะเราถึงแล้ว แต่ว่าเรามีของแจกมาด้วย เราก็คงต้องเอารถเข้าไปนะคะ ดูแล้ว
ของแจกลงตั้งเนอะ
เออกับของเจียกลง
แล้วก็ค่อยมาจอดรถอีกทีหนึ่งเนาะ อุ้ย จะมีเสื้อผ้าชุดไทยใหญ่ขายด้วยเด้อ
เขาก็เนาะเข้าใจด้วยนะขาย
นี่เขาลงก่อนเราแล้ว
แจกก็แจก
น้องเก่งพองนะจ๊ะลงแล้ว
ก็ต้อยเจียบเพื่อเจียบ
ใจดิก็กินใน
พองสิลงทำไม
ลง
ลงทำไม
ใจก็ตีตีตั้งเนอะ
เอาโคฮัลโหล
ก็ต้อยจริงตั้งอ่ะ
เอาลง
ถึงแล้วนะคะ แป๊บเดียว
เขาก็ต้อยจริง
ที่นี่มันจัดไม่ดีนะเนี่ยแน่นอนไม่นอน เราก็ลงเลยเหรอ
ลงกับต้อยจริงกันว่าวันนั้น
ลงไปดูที่ก่อนนะ เอออยาก ตอนนี้เราก็จะเอาของเราลงนะคะ ที่นี่เขาจะจัดระเบียบสวยมากเลยนะ
ใส่ไว้เปิดกันแดด
อ๋อเดี๋ยวดอกไฟไงเขาจะต้องจดพลุที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
สองตาก่อนใส่เวียน
เดี๋ยวเอารถไปจอดที่นู่นนะคะ
เป็นทั้งรั้วเนาะ
เดี๋ยวข้ากับนางอ่ะ
เออตีนางนะวะ
อันนี้ก็อันนี้ของแจกของต้านนะนี่แหละตัวต้องเอาให้กอกไก่กินแล้วเนอะ พอมันกินหลายก้อนไปมันสั่งแผนอันกำมันเข้าห้องว่าสักเขาจะตัดหลายอะ
อันนี้นี่เหมือนจะแคบกว่าที่นู่นเนาะ
ก็ต้องเอาต้อง ทีนี้นี่ เวลาส่องมันคืนนี่ขยะวิ่งเลย ตัวนะผมแบบสนาข้างนะตัว
ที่นี่พุไงพุจะดุดเอาจุดที่นี่
พออันไปเบานี่แค่นี้หนึ่งอันนักนี่แค่นี้แต่ มั่วมีทางไหนมันมีทางไหนก็มาว่าเขาเถินมาได้แล้วพอเขาเถินมาเนี่ยให้จือนี่หนูป้าซิซูมาจอม นะ หนูป้าซิซูมาจอมซิซูเนี่ย หนูป้าซิซูมาจอมนะ ซิซูของเขาเนี่ยเอามาจอม เหมือนตั้งเหมือนใจไม่แกงเลย ใจไม่แกงเขามีไม่แกงเราเอาซิซูแค่ไหน
ส้มนี่นี่ส้มนี่นี่ส้มนี่นี่
ผมไม่ซิซูอยากเผื่อไม่อะ นะตัวที่มาถามว่าเนาะ
เด้อแสง
ก็บอกทีนี้แหละจังหวะอันนี้บอกรายการเนี่ยก็บอกว่าอาโลเฮ็ดเยอะกำมาหัวว่ายกขึ้นนากำขึ้นนากำขึ้นนากำขึ้น
มันก็อยู่ตั้งหลังไว้ก็แล้ว
วันเลยเนาะอันนี้เขามีกินแต่ว่าเขามีของอันนี้ก็ ตัวไหนพิจารณาตัวเก่าเนาะไปทำตามไปข้าวเหนียวก็ดีสั่งก็ดีเนาะ ก็นี่ซ้ำมีมา
แม่นี่ออกกันนะ
นะ ก็น่ามีเฮิร์นหนุ่มบอนเด้อเนาะตานน้ำ น้ำแล้วก็ เข้าพุทโธ เข้าหลอดซองเข้าหลอดซ่า ตันเข้าพื้น โหลน้ำไหนอ่ะอันนี้ก็น่ามีเฮิร์นหนุ่มบ่เฮิร์นนะอ้าวแล้วบ่เฮิร์นนี่มาตานกูบอกเอ้ยบ่ปาดเดียวก็อันจุดปิดแป้งอันวัดป่าเลี้ยงก็มาตานเนาะนี่เนาะก็นี่ก็สมาตานเรื่องเอาสัตว์วันนโมตนาก็นี่สมีนาเรื่องสดาวันยังรู้เนาะวันยังรู้มาตานข้าวซอยโค ข้าวซอยโคใส่ไข่ใส่เนื้อหมูอาโลหวานหวานนะเนาะอันนี้ก็สาธุอนุโมทนาเนาะผมจะสดาเขา
กางเต้นก่อนนะคะเดี๋ยวกางเต้นก่อนนะ
ที่ไหนมาตั้งลงตั้งวันค่ะนิมนต์เจ้าวาดค่ะเนาะนิมนต์ เจ้าวาดวัดไหนเนาะตุปีหลวงบุญน่ะตุปีหลวงบุญ
เอาเป็นไปเด้อ <laughs> เป็นไปเด้อไปอะก้อย
เอามาไปปัดบนกัน อิมินาภัตตาโภจนาตาเนนะมุนสตจิโตปณิฐานาติจัสสะโลกิยารุปุตตลาติปัสสัมปตินังยาวาระหันตารันติปฏิมกตินัง สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมะเตภวะตันตลาโยสุขีติคายโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ
สัมมามีมาทางเนาะ พ่อเมีย
อันนี้เป็นเสืออันนี้ใส่ตั้งหลายอ่ะ อันนี้ตั้งหลายอ่ะอันนี้
เจออะไรอย่างไรมือขึ้นมือตัวลายไปทั้งค่ะ
เขาอนุญาตให้ขึ้นดูเดี๋ยวขอขึ้นไปดูนิดนึง
ถอดแค่ไม่ขึ้นมือเลยฮะนะเพราะว่ามาขึ้นมือกว่าซิเกียงมาวูตาภาจีวลาเอามือวางไปหรออะไรขึ้นยำเดียวอ่ะทางเลย
ฮะ มันถอดแค่ป่ะ
ตั้งแต่มีพระ
ไหนไหนไหน
ตั้งแต่มีพระเลยนะ
นะ มีออกที่ไหนมั่วที่มาตานทางอ่ะเนี่ยโยงมาตั้งหลังหนึ่ง
จะรอ
<laughs>
ถ่ายอันนี้ ขึ้นอะไรมา
มัน มาไล่
ถอดแคบให้ขึ้นในมือลาเขาว่า
ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นนะคะ
อ๋อแต่ถ้าคาตามใจพุ่นไงอู้ก็ไปมาปองชื่อปองเสียงให้กันละ
เดี๋ยวฝากปีวุ้นก็ได้เดี๋ยวฝากเขาแท็กมาก็ได้ ปีวุ้นฮะ มีอะไรขอดูหน่อยขอไปดูดิมันมีฟืนมีอะไรปะ ก็ แต่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ขึ้นแล้วนะคะ เป็นเสาเงินเสาทองด้วยนะคะแล้วก็มีฟืนนะ แล้วก็ดูข้างบนนิดนึง เดี๋ยวเรารอดูรถมาอีกทีหนึ่งเนาะ มา โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะรอแจกของที่นี่อะค่ะ สาวๆกลับมางามหลายนี่สวัสดีค่ะน้องเก่งพอ
โอ้โหตกใจอะโลไกลมากกล้องใกล้มากโอ้โหตกใจ
ง สวัสดีค่ะหน้ามืดเลย <laughs> สวยมากเลยกล้องอันนี้ <laughs> ยังไงหน้าก็มืดอยู่ดีแสงแดดสู้ไม่ได้
เอาเหรอ
<laughs> ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวย อันนี้เขาจะจัดอย่างนี้เนาะเดี๋ยวอยู่ตรงไกลๆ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  นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ
โนสุขัง
เดี๋ยวจะขอถ่ายนิดนึงนะคะ
พาลัง อันนี้ก็วิ่งใหม่ธรรมวองเขต 4ซอย
อันนี้เล่งสังคา
อันนี้ก็ใส่กับเหนียวอ่ะ
4ไปตามอาน้ำเป็นชิน
อ๋อเล่งชาเย็นขายยี่หนึ่งจากไหนคะ
ชาเย็น
พี่น้องที่ไรคะ
พี่น้องสวนหลวงค่ะ
430
สนลงอ๋อ
เอาวันนี้ก็
ก็
สังขอน้ำ
โหลง
สนลงโฮกาดอ๋อค่ะ
สังพงแทงลูก เมียเขาตาสันตุปีต้องปุ่น
อันนี้ชาเย็นเหรอ
ชาเย็นค่ะ
ว่าขายชาเย็น <laughs> ขายไปสันลำไงกันนี่
อะไรเงินนำเนาะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็สถานอะไรมาตานข้อมูล
ที่ไหนก็แจกข้าวซอยมาแจกเหมือนกัน
ค่ะก็
เห็งหน่วย
อ๋อค่ะ
เห็งหอหรือว่าเห็งหน่วย
นี่น้ำชาเย็นนะคะอยู่ใกล้กันติดกันเลยนะคะ
นะ เอาปอนก่อนนะเอาปอนกัน
อันนี้เป็นนมอ่ะ
อิมินาตาเนนะบุญสดาเจโตปนิเตนะบิสสัพพโลกิยาโลกุต
เป็นชาเย็นเป็นชาอันนี้เป็นกะทินม
อ๋อนม
ละติปสัมปตินังยาวะอะระหันตาอะระสัมปติมาจาเตนะ
อ๋อนี่ก็เป็นนม <laughs> ขอเล่นกับแม่ๆนิดหนึ่ง
ทีฆายุโกจตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
<laughs> อ๋อ
อันนี้มาตานข้อมูลเนาะตานข้อมูลนี่หมายมี
โอ้สีสวยขึ้นมาทันทีเลย
เดี๋ยวปลาคำอีลูกยิงที่ว่านางเดียวลูกเคยที่ว่าใจติ๊กอยู่วันจึงเย็นเนาะ
สีสวยทันที <laughs> เอาค่ะ
แล้วก็บอกใจใส่เมียนางจามเคียงอยู่วันจึงเย็นลูกยิงที่ว่านางพูดตุย
เนี่ยจอนเมียเมียไม่พูด เนี่ยจอนมา
แล้วก็หมายมีทางปลาจุ๋มลูกยิงนางเอ๋ย
อ๋อ
ใจออดนางแสงใจน้อยขอนนางแสงนางสีพ้องเนาะรวมปองกันทั้งเสียงเลยก็ได้มาลองการซื้อข้อมูลมาอยู่เฮงด้วย
อ๋อนมข้นด้วยนะคะ อันนี้น้ำตาลเชื่อมเนาะ ก็
น้ำตาล
ตอนที่มาเป็น
นมข้นนมข้น
<laughs> เอานมข้นน้ำตา
ให้พอพี่น้องอันนี้เนาะ
ลเชื่อม
อันว่านั่นน่ะมาปล่อยทุกข้าเดี๋ยวมันต้องได้กิน
<laughs> เพี้ยนหมดแล้วนะ
อันนี้น้ำตาลเชื่อมอันนี้นมข้น
เยินก่อไล่ใส่ก่อแต้ม
ค่ะ
ระวังอันการตีภัยนักแกเนอะ
แล้วก็ปกติใน YouTube เลยนะใน Facebook อะไรค่ะ <laughs>
เจ้าเลือดเจ้ากาขาน่ะตีตามพักสูนี่ขึ้นเลยค่ะ เด้อเจ้าเลือดเจ้ากา
ฮะ เจ๊ก็อ๋อติดตามอยู่อ๋อยินดีค่ะ
ตีขึ้นพักสูนี่ขึ้นได้เนาะ ขึ้นเลยค่ะการรถกาที่มาหนามเด้อเอาไปขึ้นตีนเด้อกล้องหนูนั่นนี่
โอ้ยพี่เขาไปติดตามเราด้วยขอบคุณค่ะ
เฮ้ ยบุดิ นะ ผมเป็นสดาเนอะ
เอาไปสี
ใครผันมาเหลียวค่ะการมานี่รถกาที่มาหนามนะกาพักนาสังฆาก็ที่มาหนามเนาะกาต่างขวัญก็ที่มาหนามนี่ก็
โอ้สีสวยๆนี่ โอ้ไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> อะไรค่ะ
ส่วนกันค่ายกาแบบนี้หนึ่งค่ะเนาะ
เอาค่ะ เอาค่ะ
สร้างหมายมีมาแทงบอกใจ
นี่ ซุ้มเราก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ
ใจวิรัตเมียงน้ำทิพย์เป็นก้าวหลุดเตาตังบนวันจึงเย็น ไล่มาบูจาพาจีวระหนึ่งจุ่มจำนวนเงินอยู่10,000แถบนะ มาบูจาพาก็เอามือวางไว้นะลูกเด้อ
เทลงนะคะ
บนสดานะเอามือวางไว้เพื่อเป็นสิริมังคละเกี่ยวต้นโตขอบคุณของเฮานะ
สีสวยเด้อ
อันนี้มันนับต่อนะบนสดาเขา
เดี๋ยวจะมาขอชิมแก้วหนึ่งนะคะ <laughs> ยินดีค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวก็จะมาเยอะๆนะคะ
ตอนในทางเขาสตั้งพิธีทางศาสนามาทางกำหนึ่งมานี่ก็ พอเมียวสดา
ฮัลโหลนางเอกที่ไหนเนี่ย
ก็บนสดานี้ได้บนสดาเขา
<laughs>
ก็นายเสบาวาเนาะไข่บูจาพาจีวระไข่บูจาบอกไฟ ขึ้นบอกไฟ บอกไฟจ้างบอกไฟมากแก้วนะบอกไฟมากแก้วอันจะนี่นะเป็นตอนเนี้ย อันนี้ก็
โอ้ยที่นี่โฮมมากกันเหรอจากที่นี่โฮมมาที่นี่กันนะ
มาบูชาอะไรเมื่อยัง เมื่อเดี๋ยวนี้เนาะที่เรามาถึงเราเองก็
อ่ะแล้วขายลีแต่เนาะพี่น้องน้องนวลเนาะ
จนกันมา บูชา น้ำซ้อมน้ำซ้อม
อ๋อตั้งครั้งนี่ก็เลยเหรอใครติ่งชินวะ
น้ำซ้อมว่ะมันใจอุ้ยซ้อมนะน้ำซ้อม
อ๋อถ่ายด้วยเหรอใครสิถ่ายให้เรา
ติ่งชิน
อันนี้ถ่ายมันเท่า
ชินกำมันกำห้องว่าน้ำซ้อม
เราเงียบไปก่อน พี่วุฒิดูก็ถ่าย
หมาไม้ครับ
หยุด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  อะไรเหยียบกาสมอนนี้
เอาตั้ง
เอามันตาออกกันนะ
อิมินาตานีนะมุนะตะตุปันติ
ไรโย
ยาวาระ ตัวอย่าง
เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ตาติดมันตึ้ง
มาแทงเอาค่ะโอ้ใส่น้ำแข็งแล้วนะก็นี่
ถ้ามานี้ บอกได้เลย
ไรอ่ะไรอ่ะ
อยู่ว่าติดผาดมีอะไรมาลองตามสำนวนกันอยู่
โอ้จะได้ชิมก่อนใครแล้วนั่น เอาค่ะ จำมันเหรอจิ๊บยินดีค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวน้องแม่จะขอชิมดูไม่เอาอะไรจิ้มอ่ะนี่
สำนวนเงินโย สองเหงค่ะไหมมี
ไม่ไปถ่ายพี่เขาแล้วก็เขาให้ชิมก่อนไงโอ้ยสีสวยมากเลยนะคะเนี่ย
หมายมีบอกสามอย่างน้ำมนต์อยู่วันดินผ่านเลยมาลำตันจำนวน
ชาเย็นอู้เย็นสดชื่นเฮ้ยหวานเต้นะ
วันดินผ่านเลยมาลำตันจำนวนเงินสองเหงค่ะ
กินก่อนกินก่อนอร่อยอร่อย อร่อยนะเย็นสดชื่นนะ
หมายมีดอกบอกใต้เสาอยู่วันเวียงใหม่เข้ามาวองเขตสี่เมืองจีนของใหม่มาลำตันจำนวนเงินอยู่
สาธุสาธุ
หมายมีดอกปลาอ่างเพื่อนวันเวียงใหม่เขตสี่เลยมาลำตันจำนวนเงินอยู่ ห้าเหงแถบหมายมีบ่อใต้เหยียดเทียบอย่างนั่งลาเป็นเก้าหลวงเต้าตั้งหลายมน อยู่วันเวียงใหม่ธรรมวงเลยมาลำตันจำนวนเงินอยู่20,000แถบหมายมีเหมียวนั่ง จามผู้อยู่วันพินผาดวัน
ก็จะเพิ่มนมลงไปเนาะ
เชียงตุงเลยมาลำตันจำนวนเงินอยู่ สามเหงแถบหมายมีบ่อใต้หนอกข้ามเหมียวนางแสงใส อยู่วันความตินผาด
มาเห็นมา เห็นก็มีเป็นคาราบาวก็มีเป็นน้ำดื่มน้ำกินน้ำ
เรียบกลางไหล
ปั้นเลยตั้ง
ไม่ใช่อันนี้เราจะเอาถุงไปเอาขนมนะคะ กลางไหน เริ่มตั้งแต่จุดใดไปก่อน โอ้เนี่ยอันนี้เขาไม่แจกหรอ เราเอาถุงมาเพื่อที่จะไปเอา โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะทำไมแย่งกันจังเลย โอ้โห อันนี้คืออะไร อันนี้แย่งกันจังเลยเราไปดู พอเอาอย่างต่อ ก็แรมปืนหมดมีจริงอ่ะ น้องพาสี่น้องพาเข็ดสี่ มีอย่างแล้วนะ อันนี้มุกจุ้มอย่างเนี้ยสายใจฮักเคอตักคิเล็กแม่สายกิ้งตุง อ๋อแม่สายตักคิเล็ก แม่สายนี่เป็นแจกอย่างนู้นเนาะ ไม่ได้อะไรแล้ว หมด อันนี้เขาขายกันดิพี่ดิ อันนี้หนองคำน้อยสองอภอย อันนี้เป็นหนองคำนะคะ ก็แล้วแต่กลุ่มหมู่บ้านอะไรนะ
เขาเป็นผัวเขาเป็นโถดีนะแต่ก่อน เขาเป็นโถดีนะ
โอ้ยนี่เขาฟื้นถั่วอันนี้ขายอ่ะแจกกันหมดเลย
คนแจกแค่นี้
โอ้ยโทรศัพท์มาด้วย โอ้อันนี้ขายข้าวพื้น เดี๋ยวขอไปดูนิดนึง
อ๋อเขาเพื่อนถั่วลิ้นโยมันต้อง
ขายข้าวฟืนอันนี้หล่นอะไรเงี้ยว่าจะไหนกันหรอ อันนี้วันอะไรคะแน่
มาปันถู
เอาบ่อเฮอ
ให้เอาแค่
บ่อเฮอป้องกันค่ะ อันนี้ข้าวฟืนยำนะคะ ยำข้าวฟืน
ข้าวฟืน
ได้ไปแล้วคนละถ้วยนะคะเรา <laughs> จะไปทางไหนต่อ
โอ้โห
เต็มเลย ไป เอาสองวันก็
นี่ครับคือยังสายชิ้นโถเนาะนี่ก็เลย
โอ้ก้นน้ำเต้นอ
ลองตา
อันนี้แจกอย่างแทงหัว
ชายเนาะที่เป็น ทางชายเย็นค่ะอันนี้ก่อน
โอ้
ลูกตามันเนอะเป็นน้ำเปล่าเป็นน้ำซอสเป็น
กระแสงดูคนนี่เยอะมาก
เอา ตลอดจงการนี่ไข่แบบนี้หนึ่งค่ะเนาะเอามาขึ้นถึง เจียนเหมือนขึ้นพักกายอะเหมือนเจ้าพระมาอันนี้ว่านะ
ยังกง
ว่าคำที่ เป็นพักกา
อันนี้จะมาตั้งอย่างแทงมูเนาะ
อ๋อกำลังเปิด
นี่ก็ชาเย็น เอาค่ะ
อันนี้ก็
อ๋อนี่วันอะไรคะ
ฮัลโหลพักเตือนอะไรอย่าพี่เมืองต่างอันนี้พักตัวกันเลย
โอ้
ต้องไป
ยินหลีค่ะนี่วันอะไรคะเนี่ย อ๋อวันน้องโออ๋อ <laughs> เอาค่ะยินหลีค่ะ
นะ บักเพ้อเนี่ยเขาต้องเขาว่ายังนั่งจากพันเปิดกันดี
ไปเก็บขยะกัน แม่ แม่มา
อันนี้ก็อย่าไปต่อยกันเจ็บเนาะ
อะไรปลาเก๋าโถมาเก็บขยะ
ไทย
เดี๋ยวจะเอามาตรงนี้ก็เป็นตีเก็บที่นี่นะ
เนี่ย บอก เอามาดูก่อน เนี่ย หนอนเขาที่หันหนอเก็บห้องเขาจ่อยกันแก้วจ่อยกันแก้ว
นี่
ทำมานักศึกษาวันหนองนู้น จ่อยกันแก้ว นะครับ อยากเยอะเพ้อตองอันที่เขาตามเนี่ย
หลังนี่คันเนอ
ปันยุ่นเอากันแล้ว
กรุณารักษาความสะอาดเนาะ อันเตรียมไว้กรุณารักษาความสะอาดนะ Keep clean เนาะ
อันใจอันนี้อ่ะพี่ดิ ปันยุ่นกันแล้วเราทำฮะเนาะ
ขอประกาศถึงเนาะ เจ้าสังแก่ เจ้าเคิง ขอประกาศถึงเจ้าสังแก่ โอ้ สังแก่นั้นย้ายปันกำนึ่งค่ะ เอาไปกึ๊ดตังหลังปุ้นค่ะเนาะ กึ๊ดตังหลังปุ้นค่ะนะ แล้วก็อาจารย์ป้อเหมียวศรัทธาตี้อยู่จ๋ำเนาะ หอผาสาทนะ
ก็ยังอยู่ไกลๆ ไว้ก็เลย
หอผาสาทนะ นะ แต่อันนี้เนี่ยเนาะ ย้ายปันนิดนึงค่ะเนาะ ย้ายปันนิดนึงนะ ย้ายปันมาทางหลังนี่เนาะ ย้ายปันมาทางหลังนี่ค่ะเนาะ ย้ายปันนิดนึงค่ะนะ
อ๋อค่ะ ถ้ามาเกิดใหม่มีมาแทงดอก บอกใจอินหม่องเหลืองนางจ้อยอยู่เมืองขากคอกหนึ่ง
อ๋อ มันจะแนะนำน้ำ
ก็เลยมาลงตามกับเงินเดือนอยู่ 20,000 แท้ ถ้ามายังมี ถ้ามายัง ขอให้เป็นกุศลนาบุญ
เดี๋ยวเก็บขยะก่อนนะ ตอนนี้นะคะ เริ่มแห่มาแล้ว
ของท่านเจ้าเสียตังค่ะ
จุงโฮสองเส้น จักสองเส้นนั่นเนาะแม่เนาะ โอ้ย แดดไหมเฮา
ဆရာတော်ဘုရားကြီး ရုပ်ကလပ်တော် ပိတ်ဆောင်လာတဲ့အခါမှာ အားလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်းတို့က မရဏဂတိကမ္မဋ္ဌာန်းဖြင့်၎င်း ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်ကို အောက်မေ့သော်၎င်း
เอายกลง หนึ่ง สอง สาม ยก